สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งจอร์เจียในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของจอร์เจียซึ่งตรงกับวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนางซาลอเมซูลาบิชวิลลีประธานาธิบดีแห่งจอร์เจียกรุงทบิลิซีในโอกาสวันเอกราชและวันชาติของจอร์เจียข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวจอร์เจียประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองสืบไปข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างประเทศไทยและจอร์เจียจะเป็นพื้นฐานอันสำคัญในการพัฒนาและกระชับความร่วมมือทวิภาคีให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและจังหวัดสงขลา วันนี้เวลา 17:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังอาคารพลีคลินิกคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีจังหวัดปัตตานี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการสังเกตการท้องฟ้าและดาวต่างๆผ่านกล้องโทรทัศน์บริเวณพื้นที่สำหรับดูดาวชั้น 8 อาทิดาวอาจิบาหรือระบบดาวคู่อยู่ในกลุ่มดาวสิงโตห่างจากโลก 130 ปีแสงซึ่ง 1 ปีแสงเท่ากับระยะทางที่แสงเดินทางในเวลา 1 ปีหรือประมาณ 9.4 ล้านล้านกิโลเมตรจะเห็นเป็นสีส้มเหลืองกระจุกดาว M44 หรือกระจุกดาวรวงผึ้งอยู่ในกลุ่มดาวปูอยู่ห่างจากโลก 580 ปีแสงและกระจุกดาว M3 อยู่ในกลุ่มดาวสุนัขล่าเนื้ออยู่ห่างจากโลก 34,000 ปีแสงมีขนาดใหญ่และสว่างมากสำหรับพื้นที่ลานดูดาวแห่งนี้ใช้จัดกิจกรรมในการสังเกตปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์และจันทร์เสี้ยวเพื่อกำหนดการเข้าเดือนใหม่ในปฏิทินฮิจเราะห์ด้วย จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังชั้น 2 ทอดพระเนตรศูนย์เรียนรู้ด้านดาราศาสตร์และอวกาศซึ่งเปิดดำเนินการเมื่อปี 2562 ภายในมีกล้องโทรทัศน์ควบคุมระยะไกลอัตโนมัติขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เมตรตัวกล้องตั้งอยู่ที่หอดูดาวสปริงบรูคประเทศออสเตรเลียซึ่งมีระบบที่สามารถควบคุมการถ่ายภาพวัตถุท้องฟ้าระยะไกลได้ ภายในศูนย์มีโดมท้องฟ้าจำลองที่ใช้สอบแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศครั้งที่ 11 จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อปี 2560 โดยใช้โดมนี้สำหรับสอบภาคสังเกตการณ์ภาคกลางวัน ปัจจุบันใช้เป็นห้องปฏิบัติการทางดาราศาสตร์และมีห้องแสดงจักรวาลจำลองแบบโต้ตอบได้จำลองการสังเกตการวัตถุท้องฟ้าจากดวงจันทร์ผ่านระบบแสงสีเสียงทำให้ผู้ชมเข้าใจกลุ่มดาวลักษณะต่างๆและสามารถจำแนกความแตกต่างของกลุ่มดาวได้จะแสดงไว้จำนวน 61 กลุ่มดาวอาทิกลุ่มดาวนายพรานกลุ่มดาวแมงป่องและกลุ่มดาวหมีเล็กเป็นต้น ศูนย์แห่งนี้ยังมีความสำคัญต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวโยงกับดาราศาสตร์โดยการปฏิบัติศาสนกิจคือการละหมาดวันละ 5 เวลาจะถูกกำหนดด้วยตำแหน่งของดวงอาทิตย์จึงใช้ความรู้เรื่องการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์กำหนดเวลาละหมาดส่วนกำหนดปฏิทินฮิจเราะห์จะอาศัยปรากฏการณ์ดวงจันทร์และการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์กำหนดวันเริ่มต้นของเดือนตามหลักศาสนาอิสลามโดยได้ใช้โดมท้องฟ้าจำลองนี้เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านดาราศาสตร์สำหรับปฏิบัติศาสนกิจของชาวไทยมุสลิมในพื้นที่อีกทั้งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับมหาวิทยาลัยได้เป็นอย่างดี
กลุ่มดาวใต้จะมองเห็นกลุ่มดาวได้รอบตัวเลยทั้งกลุ่มดาวเหนือหัวและกลุ่มดาวใต้เขาแต่เนื่องจากโลกเรามีพื้นดินบังอยู่
วันนี้เวลา 9:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทรงเปิดการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 20 ซึ่งศูนย์โอลิมปิกวิชาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน และสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในวาระครบรอบ100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ 6 พฤษภาคม 2566 และเนื่องในโอกาสที่องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโกได้มีมติสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมโดยจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 26-31 พฤษภาคม 2566 ที่โรงแรมหันษา JB และโรงแรม BP Grand อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อคัดเลือกนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศและการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศในปี 2566 ทั้งยังเป็นการส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาดาราศาสตร์ให้เป็นที่สนใจของเยาวชนและนักวิชาการทั่วไปซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนและการวิจัยที่พัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาการ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้มีนักเรียนจากศูนย์สอวน.สาขาดาราศาสตร์เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 12 ศูนย์ทั่วประเทศแบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 66 คนและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 62 คนและมีอาจารย์ผู้ควบคุมทีมและผู้สังเกตการรวมจำนวน 50 คน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานองคมนตรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลแด่พลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อสัญกรรมครบ 4 ปีวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 วันนี้ณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานองคมนตรีจัดพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันคล้ายวันถึงแก่อสัญกรรมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษครบ 4 ปีในการนี้ได้พระราชทานผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมจำนวน 10 ชุดโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พลเอกเปรมติณสูลานนท์เกิดวันที่ 26 สิงหาคม 2463 หลังสำเร็จการศึกษาทางทหารได้เข้ารับราชการทหารโดยความรู้ความสามารถส่งผลให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่ตามลำดับจนกระทั่งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเมื่อปี 2521 ด้านการเมืองเคยดำรงตำแหน่งต่างๆอาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 16 ของประเทศไทยหลังจากยุติบทบาททางการเมืองได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2531 และมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศยกย่องไว้ในฐานะรัฐบุรุษเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2531 ต่อมาเมื่อวันที่ 4 กันยายน 2541 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นประธานองคมนตรี ด้วยเป็นบุคคลที่มีความจงรักภักดีอุทิศกายและใจในการประกอบกรณียกิจต่างๆเพื่อประเทศชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานองคมนตรีเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2559 จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตซึ่งถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคระบบหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2562 สิริอายุได้ 99 ปี ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์พร้อมใจบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันนี้ที่ศาลามหามงคลโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์จากสำนักงานองคมนตรีสำนักพระราชวังกองบัญชาการทหารเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์และกองบัญชาการตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์พร้อมใจร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2566 โดยมีโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิต ซึ่งการบริจาคโลหิตของข้าราชบริพารในครั้งนี้ เป็นการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือปฏิบัติ โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้ข้าราชบริพารในพระองค์เป็นแบบอย่างของการเป็นข้าราชการที่ดีมีจิตอาสา จิตสาธารณะ มีความเสียสละอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีความกตัญญูตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ร่วมทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน โดยมีข้าราชบริพารร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 258 คน ได้โลหิตจำนวนรวม 116,100 ซีซี สำนักพระราชวังประชาสัมพันธ์หลักการปฏิบัติแก่พุทธศาสนิกชนที่มีจิตศรัทธาจะจัดโคมตราหรือเทียนไปจุดเป็นพุทธบูชาโดยเสด็จพระราชกุศลเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช 2566 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังขอให้ปฏิบัติดังนี้ สามารถส่งโคมตราและเทียนได้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 8:30 น.ถึง 16 น.โคมตราต้องมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 70 เซนติเมตร โคมตราต้องมีน้ำหนักไม่เกิน 7 กิโลกรัม โคมตราต้องมีหลอดไฟฟ้าติดมาให้พร้อม โดยใช้หลอดไฟฟ้าที่มีกำลังไม่เกิน 25 วัตต์ ใช้กระแสไฟฟ้า 220 โวลต์ และขอให้มีสายไฟยาวประมาณ 2 เมตร พร้อมปลั๊กตัวผู้ติดมาด้วยขอให้มีบัตรชื่อเจ้าของโคมตราจำนวน 2 ฉบับ ฉบับหนึ่งติดที่โคมตราหรือเทียน อีกฉบับหนึ่งส่งที่เจ้าหน้าที่แผนกวัดพระศรีรัตนศาสดารามทั้งนี้สามารถติดต่อแผนกวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สำนักพระคลังข้างที่ที่กรมบังคับการสำนักพระราชวัง หมายเลขโทรศัพท์ 026235500 ต่อ 2062 2063 และ 2064 จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ผมวีรศักดิ์ขอบเขต สวัสดีครับ